เน็ตน้องคอนหลุดไปค่ะแม่ๆค่ะตอนนี้น้องน้ำเล่นน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่นะคะแม่ๆค่ะพอดีว่าต้องขอโทษขออภัยแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะพอดีเน็ตหลุดขึ้นเน็ตหลุดไปนะคะพอดีว่าน้องคอนไม่ได้เอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมานะคะเครื่องนั้นจะ ไม่สะดุดเลยนะคะแต่ว่าเครื่องนี้นะคะ ขึ้นเน็ตไม่ค่อยชัดนะคะแม่ๆค่ะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ กลับมาพบกับช่องของเราได้ใหม่นะคะนี่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เบนช่วง เมื่อสักครู่เน็ตหลุดไปค่ะพี่เบนค่ะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะก็ แม่ๆเข้ามารับชมใหม่นะคะแม่ๆค่ะพอดีว่าเน็ตหลุดไปค่ะ คลื่นเน็ตหลุดนะคะเมื่อสักครู่นะคะก็ทำให้ พอดีว่าน้องคอนไปยืนตรงแดดด้วยนะคะก็อาจจะ แดดร้อนด้วยนะคะแล้วก็คลื่นเน็ตไม่ค่อยชัดด้วยนะคะพอดีว่าอีกเครื่องนึงนะคะให้พ่อเตื่อยไปนะคะให้พ่อเตื่อยติดตัวไปทำงานนะคะ ไม่ได้เอาเครื่องนั้นมานะคะ ต้องขอโทษแม่ๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะน้องกรน้องแป๋วค่ะพี่เบนเช่นกันนะคะก็ขอบพระคุณพี่เบนแล้วก็ครูแม่เจี๊ยบแล้วก็ แม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมเป็นสะพานบุญร่วมกันกับ ครอบครัวน้องนโมนะคะ น่ารักมากช่วยกันค่ะขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะพี่เบนค่ะเช่นกันค่ะฮึบฮึบฮึบเออเล่นทรายละบัดนี้แม่ลูก <laughs> อาบน้ำแล้วนะคะอาบน้ำแล้วเล่นทรายต่อแล้วนะคะนี่ เย็นนะคะเย็น ทรายเย็นนะคะเย็นมากเลยนี่ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆจริงๆนะคะเมื่อสักครู่เน็ตน้องคอนหลุดไปนะคะ กลับมารับชมกันต่อ อีกครั้งนะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยวยังไงก็น้องคอนก็ขอโทษขออภัยแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะพอดีเน็ต ขึ้นเน็ตไม่ค่อยชัดนะคะไม่ค่อยชัดก็เลยทำให้ เวลาไลฟ์นะคะเวลาไลฟ์ก็ทำให้สะดุดไปนะคะแม่ๆค่ะน้ำมูนอนอาบแดดสายลมหาดทรายค่ะนี่ <laughs> อาบน้ำแล้วค่ะพี่เบนอาบน้ำแล้วก็มานอนเล่นทรายนะคะเล่นทรายนี่ค่ะ <laughs> เออนี่นี่นี่ <laughs> สนุกใหญ่เลยค่ะสนุกใหญ่เลยนอนอิ่มแล้วนะคะนอนอิ่มแล้วนโมสุดหล่อของเรานอนอิ่มแล้วค่ะแม่ๆค่ะได้เวลาป่วนแล้วพุนะพุนะพุนะเออไถไถรถไถหน่อย <laughs> รถไถหน่อยจ้านี้ <laughs> นอนกับแม่เล่นอิ่มบุญ <laughs> ใช่ค่ะพี่เวนค่ะ <laughs> ทั้งนอนหลับอิ่มแล้วก็อิ่มบุญด้วยนะคะ พี่เบนค่ะอิ่มบุญด้วยน้องนโมของเรานะคะเดี๋ยวเย็นนี้ก็กลับมาพบเจอน้องนโมของเราอีกครั้งนะคะแม่ๆค่ะ เราจะไปมอบ คะแนนนะคะ ให้กับพี่พลายบุญคองของเราในเย็นนี้นะคะ อุ้ยขั้น <laughs> <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปหาบง ไปหาตรงน้ำแล้วค่ะนั้น <laughs> นะโมครับ เพิ่นได้กองทรายเล่นเย็นสบายแล้วจ้ะนี่ <laughs> เออเออเออ เออ ค่ะกลับมาพบกันหน่อยนะคะครูแม่เจี๊ยบค่ะพอดีเมื่อสักครู่เนี่ยน้องกรดูดไปค่ะ ก็เลยเข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาใหม่ ป้าจีไปกินกาแฟ <laughs> โอ้เผื่อหนูด้วยนะคะ <laughs> เผื่อน้องคอนด้วยนะคะป้าจี๊ด <laughs> โอ้ย กินกาแฟเผื่อหนูด้วยนะคะป้าจี๊ดค่ะ <laughs> นี่เล่นทรายแล้วจ้า เด็กน้อยเล่นทรายแล้ว บ้านแม่เขียวสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ โอ้ยคานมาแล้วค่ะแม่แม่ค่ะคานมาแล้ว <laughs> ก็น่าจะใช่นะคะ พอดีว่า เครื่องของน้องคอนเครื่องนี้นะคะ ก็สัญญาณก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ ด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องที่พ่อเตยถือนะคะ จะคลื่นจะชัดกว่านะคะ เพราะว่าเป็นซิมของทูนะคะของทู เครื่องอยู่กับพ่อเตยนะคะ จะเป็นซิมของทูนะคะคลื่นจะชัดนะคะ ไปไม่ทันค่ะ <laughs> ครูแม่เจี๊ยบครูแม่เจี๊ยบแอบหนีประชุมมานี่ <laughs> ครูแม่เจี๊ยบแอบหนีประชุมแน่ๆเลยค่ะนี่ <laughs> แวะมาหาน้องนโมแล้วนี่ <laughs> ค่ะใช่ค่ะ พี่เบนค่ะก็ร่วม รวมพลังร่วมใจกันนะคะ สร้างบุญนะคะ สร้างบุญด้วยกันนะคะ เพื่อ สมทบทุนนะคะ สร้างบ้านให้กับ พี่พลายบุญครองนะคะ พี่พลายบุญครอง <laughs> ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังแรงใจจากแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มา ร่วมพลังร่วมใจนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ไม่ใส่มาเป็นแป๊บเดียวดูอัพรูปส่งทางไหน <laughs> กินเมมแล้วนะคะ นี่น้องนโมของเรากินเมมแล้ว น้องคนนี้ไปด้วยกันนะคะ กับนโมค่ะ ขอบพระคุณนะคะ พี่เบนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวน้องกรกับน้องแป๋วจะไป พร้อมกับน้องนโมนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
หลังยา
<laughs>
เดี๋ยวมันสิลนฟังมาจากนี้
ปึ๊บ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 แม่โมแม่โมโอ้ยหลบแม่โมก่อนนะคะแม่แม่ <laughs>
ถ้าไม่ที่จะทวงออกมาเลย
มาแล้
ทางบ้านหน้า
วมาเล่นบัสแดงเลยนะคะ นี่ จับน้ำโมแต่งทหารนายร้อย <laughs> ค่ะพี่เบนค่ะเดี๋ยวจะจับน้องน้ำโมแต่งทหารนะคะ เป็นทหารเป็นนายร้อยไปเลย นี่โอ้ยเนื้อตัวมีแต่ทรายเลยค่ะนี่ ไปนอนเกียกทรายมานะคะ <laughs> มีชุดทหารค่ะอ๋อค่ะเดี๋ยว
หัวอีกแล้ว
ให้เดี๋ยวจะ โอ้ยดูดอะไรจุ๊บจุ๊บ <laughs> เน็ตหลุดไปเลยเห็นสักครู่นี้ นี่ ใส่ ดูดหยัง ดูดหยังจ้านี่ โอ้ ตาหนามีแต่ทรายเบิดเลยนี่
อะไรเหรอฮะแซว
<laughs> น้องเปียวกับน้องตายก็มูเด้อ
จ้า
<laughs> ยังวันล็อกตัวอีก
ท่านในเรื่องโตอยู่ค่ะ
<laughs> จุกมันแดงเขียวเขียวค่ะ
ปัดกันไปกัดกันมาอยู่ค่ะ
ตอนนี้น้องคอยกับน้องเปียวยังไม่ลงตัวกันนะคะ <laughs> กล้วยนะคะกล้วยยังไม่ลงตัวกัน
หันดูดูหันหนีดูดูแล้วขอสิรักป่วยเจ้า
<laughs> ยาวาสันโถ <laughs> นี่จุ๊บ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 บัดแดงแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ จุ๊บบัดแดงอีกแล้วโอ้ยเนาะขอบคุณกระบัง <laughs> นี่จุ๊บบัดแดงอีกแล้วนะคะ <laughs> ไปไปกล้วยกล้วย <laughs> ตอนนี้ขัดผลประโยชน์กับน้องเป๋วแล้วค่ะ
เรื่องกล้วยไม่เข้าใครออกใครค่ะ
<laughs> น้องกรกับน้องเป๋วขัด ผลประโยชน์กันแล้วนะคะ
โอ้ยยังไม่มันไหลแม่เขียวไว้สิไหลตอนเที่ยงบ่ได้ไหลดอกเด้อค่ะนี่
เดี๋ยวสิมาดอกกัน
อันนี้เขียวน้ำมูลสิเขาหน้าไหมค่ะสิเดี๋ยวไปปิดท่อ
มาสร้างว่า
เดี๋ยวน้ำมูลสิลงอย่าไปถ่วมหน้า
น้ำขึ้นคักเลยแต่เนี่ย
แม่น
เนาะ
หล่นฟังมากก็สิจับหน้าเฮาแล้ว
เป็นตะยาน
ปิดท่อน้ำมูลก่อน
<laughs> โอ้ยเนาะ ว่าบ่เป็นหลักของเฮาละเตนี่
บ่
ไม่เขียวเบ็ดหมดใช่ค่ะไม่เขียวเบ็ดหมดดูนะคะแม่น้องเป๋ว
อันนี้ของน้องแป๋วหมดเลยค่ะ
เนาะ
หมดเลย
ปาด
คนเดียวไม่แบ่ง
คุณอะ <laughs> กัดผลประโยชน์กันเลยเด้อค่ะ
ของพี่แม่แล้วก็ของบ้านนิ่มแล้วก็ของอีหยัง เดี๋ยวแบ่งให้เรียบร้อย
น้องแป๊ะบอกว่าบ่แบ่งแล้วเด้อบัดนี้บ่นะ <laughs> อุ้ยนี่เอามาจุ๊บอีกแล้ว จุ๊บบัดแดงอีกแล้วค่ะน้ำท่วมทุ่งนาเหรอคะ ใช่ค่ะพี่เบนค่ะแม่เขียวบอกว่าทางบ้านโทรมาว่าน้ำเข้ามาเยอะแล้วค่ะ
จ้า
กลัว
ไม่ยายโทรมาไว้ไปปิดน้ำค่ะปิดน้ำนะ
ให้ไปปิดน้ำที่นาไว้นะคะ
อย่าน้ำท่วม
พี่เบนขาแม่เขียวว่าจะไปปิดน้ำที่นาไว้กลัวน้ำเข้ามาท่วมข้าวนะคะ ท่วมข้าว เดี๋ยวแม่เขียวก็จะกลับบ้านนะคะ จะกลับบ้านที่ชัยภูมิโคราชน้ำท่วมมากๆใช่ค่ะ พี่เบนขาชัยภูมิโคราชน้ำท่วมหมดแล้วค่ะ ฮึบฮึบฮึบนี่นอนนี่บ่ลูก นอนหรือเรนนี่ นี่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  นอนหรือเล่นครับนี่เอ้ยเนาะ <laughs> นอนหรือเล่นครับแม่เขียวพ่อคุณขับรถดีๆนะคะขอบคุณค่ะพี่เบนค่ะขอบพระคุณนะคะที่ เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงแม่เขียวแล้วก็พ่อคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่ายายนะคะคุณยายที่บ้านโทรมา ว่าให้ไปปิดน้ำที่ทุ่งข้าวนะคะกลัวน้ำเข้ามาท่วมข้าวนะคะ ให้ไปปิดน้ำไว้ก่อนโอ้ยค่ะรู้สึกว่า <laughs> สวัสดีค่ะป้าสมใจสวัสดีนะคะ ค่ะนี่มา พบน้องนโมแล้วนะคะ <laughs> ฮึบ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 ได้บัตรแดงเล่นแล้วนะคะแม่แม่ค่ะได้บัตรแดงเล่นแล้ว <laughs> นี่ ปุ่นอะปุ่นอะ <laughs> เล่นมวนคักเล่นมวนคักนี่เฮ้ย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  โอ้ลูกบ่ได้ <laughs> น้องกรน้องแป๋วเฝ้านโมดีๆนะคะเดี๋ยวออกไปเที่ยว <laughs> ค่ะพี่เบนค่ะ <laughs> ท่านนี้ออกไปเที่ยวก็ จะไปกับน้องนโมด้วยนะคะน้องกรกับน้องแป๋วจะไปกับน้องนโมด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่แปดมารับไปค่ะ
โดนกักตัว14วันอ๋อเหรอคะป้าสมใจค่ะป้าสมใจ โดนกักตัวที่ไหนคะป้าสมใจค่ะ ป้าสมใจกลับบ้านหรือเปล่าหรือยังไงคะ <laughs> งานช้างนะคะงานช้างปีนี้นะคะเห็นเขาแชร์ลงเฟซนะคะลงเฟซว่าจะเลื่อนไปเป็นเดือนธันวานะคะ จะเป็นเดือนธันวานะคะวันที่9ถึงวันที่20นะคะ อ๋อค่ะก็ขอ กักตัวครบ หรือยังคะป้าสมใจคะกักตัวครบหรือยังคะนโม
เดี๋ยวส่งเขา ครูเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรียก
ใช่ค่ะนู่นแม่โมเล่นแล้วค่ะพี่เบนค่ะนโมเล่นแล้วนะคะ
ประมาณให้ครู เนี่ยก็เอิ้นน่าจะ
ลงรูป
เออ
<laughs>
เขาต้องหูเบอร์โทรครูนำตัว
สู้ๆนะคะคุณป้าสมใจค่ะ
บ่
น้องคอนเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
อันนี้ของแม่เขียวมันบ่
อืม
โอ้
มันเป็นหมู่กัน
งานช้างนะคะงานช้างเพิ่งได้8
บ่สมัครกับเจ้าก็เป็นหมู่ข่อยบ่
วันอ๋อสู้ๆนะคะป้าสมใจค่ะน้องคอนแล้วก็ครอบครัวน้องอไทยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ เจ๊มูลเฝ้าน้ำโมเลยค่ะวันนี้ <laughs> น่าจะใช่ค่ะน่าจะเป็นเจ๊หมูนะคะเฝ้าน้องนโมวันนี้ <laughs> เพราะว่าพ่อคุณไม่เขียวจะกลับบ้านนะคะ ไปปิดน้ำนะคะน่าจะเจ๊หมูนะคะเฝ้าน้องนโมของเรานะคะ เดี๋ยวต้องแกล้ง ได้ค่ะพี่เบนค่ะต้องแกล้งเจหมูนของเราได้เลยค่ะ <laughs> ฮึบฮึบฮึบแรงเยอะค่ะแรงเยอะพุนะพุนะพุนะ วิตูดตูด <laughs>
เดี๋ยวงาเขียว
ปีนี้ของเรางานช้างของเรานะคะเลื่อนเป็นเดือนธันวานะคะแม่ๆค่ะอย่าลืม ไปรับชมนะคะ การแสดงงานช้างของเรากันเยอะๆนะคะแม่ๆค่ะ น้องช้างของเราก็น่าจะไปหลายเชือกอยู่นะคะ เพราะว่าได้รับวัคซีนกัน ครบทุก คนแล้วนะคะครบทุกคนแล้วควานช้าง ของเรานะคะ เออนะ ไปเล่นทรายแล้วนะคะไปเล่นทรายอีกแล้วนู่นโอ้แม่โม <laughs> นโมรักนะคะช่วยกันสร้างบุญกับ แม่ๆทุกๆคนเลยค่ะ <laughs> ค่ะน้องนโมของเรา รักมากเลยนะคะรักมากน้องนโมของเรานะคะเป็นสะพานบุญให้กับแม่ๆนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับแม่ๆทุกครั้งทุกนี่เลยนะคะนี่น้องนโมของเรา เป็น หนุ่มน้อยสายบุญนะคะหนุ่มน้อยสายบุญ <laughs> โอ้ <laughs> แม่โมของเราเล่นทรายหนักมากเลยค่ะแม่ๆค่ะแม่โมของเราเล่นทรายหนักมากเลยนี่ อึบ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 เว้ยนี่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 เป็นไดล่ะเป็นไดล่ะ โอ้เพิ่นน่ะนั่งเล่น นี่ทำเหมือนแม่นะคะแม่ๆค่ะทำเหมือนแม่โมเลยนี่เห็นแม่โม ผลดินขึ้นนะคะดินทรายขึ้นนะคะนี่โอ้เรียนแบบแม่โมเด็กน้อยเฉลียวฉลาดนะคะ เรียนแบบแม่โม <laughs> เรียนแบบแม่โมนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะป้าสมใจค่ะเป็นกำลังใจให้จ้า นี่นี่แม่โมทำอะไรผมก็ทำได้หมดครับเปอร์เซ็นต์ เรียนแบบได้หมดเลยนะครับเรียนแบบได้หมดเลยนี่ เฮ้เฮ้เฮ้นี่นี่ <laughs> ปีนี้น้ำที่ไม่เคยท่วมเลยชัยภูมิโคราชมาจากไหนคะ น่าจะ เพราะว่าแถวโคราชแถวชัยภูมินะคะพี่เบนคะจะมีเขื่อนหนึ่ง นะคะเขื่อนชื่อเขื่อนอะไรนะคะน้องคอนก็ไม่ทราบนะคะ ทุกปีอะค่ะถ้าเขื่อนนี้นะคะล้นมากนะคะก็จะท่วมมาหมดเลยค่ะก็จะท่วมมาหมดเลยนะคะพี่เบนขามาถึงที่บ้านเลยนะคะมาถึงที่บ้าน เกิดน้องคอนเหมือนกันนะคะน้ำมูลนะคะน้ำมูลก็จะขึ้นนะคะก็จะขึ้นถ้าเกิดว่าล้นมาจากโคราชมานี่นะคะจะขึ้นหมดเลยค่ะขึ้นหมดเลยแถวบ้านน้องคอนก็จะขึ้นหมดเลยนะคะน้ำมูลนะคะตอนนี้น้ำชีแถว หมู่บ้านช้างของเราก็ขึ้นเยอะเช่นกันนะคะขึ้นเยอะเช่นกันนะคะ เพราะว่าเขาจะปล่อยออกมานะโมเล่นรถแดงเลย <laughs> ไปคอเคลียร์กับแม่โมแล้วนะคะรถแดงก็อยู่นี่ค่ะนี่พี่เบนค่ะรถแดงอยู่นี่นะคะแต่ว่าน้องนโมไปคอเคลียร์กับแม่โมอยู่นะคะนี่ เห็นแม่โมเล่นดินทรายน่าสนุกนะคะก็มาเล่นเลียนแบบแม่โมนะคะก็มาเล่นเลียนแบบแม่โมของเรานะคะ <laughs> โอ้ย นี่นะคะสนุกใหญ่เลยนะคะ <laughs> นี่ เอ้ยไปยืนเคียงข้างแม่โมเลยนะคะเอ้ยแม่ลูก ยืนเคียงข้างกันค่ะแม่แม่ค่ะแม่โมกับน้องนโมนะคะยืนเคียงข้างกันเลยโอ้ดีใจ <laughs> ดีใจวันนี้อิ่มบุญนะคะอิ่มบุญกับแม่แม่นะคะ อิ่มบุญกับแม่แม่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะนโมรักแม่มากๆจนคืนนอนเอาตดให้ดม <laughs> ค่ะใช่ค่ะน้องนโมแล้วก็แม่โมนะคะรักกันมากค่ะแม่โมก็ห่วงลูกมากเลยนะคะ <laughs> นี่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 มีชูงวง ชูงวงเอ้ยนี่แม่โมทำอะไรนะคะน้องนโมของเราเลียนแบบได้หมดเลยนะคะเลียนแบบแม่โมได้หมดเลยค่ะท่าไหนก็ได้นะคะท่าไหนก็ได้ <laughs> โอ้โห ท่าไหนก็ได้นะคะเออนอนน่ารักน่ากอดทุกคืนเลย <laughs> ค่ะ โอ้ <laughs> นี่โอ้พี่ปีมาหาน้องนโมนะคะพี่ปีมาหาน้องนโมแล้วนี่พี่ปีของเรา <laughs> พี่ปีมาหาน้องนโมโอ้โหโอ้โหโอ้นี่น้องนโมได้เพื่อนเล่นแล้วนี่พี่ปีมาหาน้องนะคะพี่ปีมาหาน้องนะคะ
อ่างหน่อยอัน
<laughs>
เล่นไส้แท้
พี่ปีมากินกล้วยใช่ค่ะพี่เบนค่ะพี่ปีมากินกล้วยอยู่นะ
อ่างน้อยเล่นทรายนะคะเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้
<laughs> พี่ปีแนมหากล้วยแล้ว <laughs> รับแขกโอ้นี่รับค่ะทั้งแม่โมแล้วก็น้องนโมนะคะนี่
แม่กับพ่อแม่หุ่น
<laughs> มารับแขกแล้วรับแขก น้องปีนะคะน้องปี <laughs> โอ้ยน้อง <laughs> พ่อเสียน้องปีสวัสดีค่ะค่ะนี่นะคะ <laughs> มาแล้วค่ะพ่อเสมกับแม่สมพาน้องมา
เล่นได้คักได้แน่แต่คือบ่เปียก
พาพี่ปีมาเล่นกับน้องนโมนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหมาตีกันจังไดดอกเว้ย
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
มันตายกันสิครับ
<laughs> นโมรักพี่ปีแม่โมครับค่ะเวน <laughs> นี่พ่อคุณเอากล้วยมาให้พี่ปีแล้วนะคะพี่เบนค่ะพ่อคุณเอากล้วยมาให้พี่ปีแล้ว
โอ้ได้กินกล้วยแล้วค่ะ
<laughs> นี่นะคะมาถึงก็พ่อคุณก็เอากล้วยมาให้แล้วนะคะนี่
มาหอดก็ได้กินเลยค่ะ
<laughs> นี่นะคะ
เห็นด้วยกัน
<laughs> <laughs> ไปแล้ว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  <laughs> ไปหาแม่โมแล้วนะคะ
เก็บกินเทละหำก็ได้
ไปหาแม่โมแล้ว <laughs> ค่ะแม่แม่ขาเดี๋ยวน้องคอนขออนุญาตจบคลิปไว้ก่อนนะคะ ปีใหม่มีชื่อได้กินกล้วย <laughs> ค่ะใช่ค่ะพี่เบนค่ะ น้องคอนต้องขออนุญาตจบ ไลฟ์ก่อนนะคะ แม่แม่ค่ะพอดีว่า ต้องไปทานข้าวกันนะคะ น้องแป๋ว ยังไม่ทานข้าวนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านทานข้าวกันค่ะ ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาติดตาม กดไลค์ตกใจพี่ปี กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องอไทยของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้น้องคอนขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่ในช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปมอบคะแนนนะคะ กับพร้อมกับน้องนโมนะคะ ที่บ้านพายบุญคองนะคะ แม่ๆขาอย่าลืมแวะมารับชมกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
มาขี่รถบัสได้เลย